เล่าได้ไหมเรื่องนี้
ได้เลย
ฉันเพิ่งไปงานแถลงข่าวของเขามา
ว้ายกิ๊บเก๋
อีตาสองคนนี้นะ
แรงค่ะ
เป็นศิลปินมานานจนตั้งแต่ฉันจำความได้แก
ว้าย นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่แกพูดถึงใครนี่อย่าบอกนะว่าแกพูดถึง
ไอ้สองคนเนี้ย
อย่านะจะบอกนะว่าแกพูดถึง
ลิฟกับออยเอ้ยจะใช่ไหมเนี่ย
เก้งกวางสุดฤทธิ์
ตาบอยตาป๊อตเนี่ย
ตาบอยตาป๊อตเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่แกมีหลานแล้วเนี่ย
พี่บอยพี่ป๊อตเนี่ยแกเป็น นะ
ตาบอยตาป๊อต
มีหลานแล้วหลานชื่อทีด้วย
หวาย
จริงๆจริง
อยากเล่นมุกมากเลย
ๆเอาอะไร
เดี๋ยวค่อยเล่นละกัน
โอเค
ต่อ
คอนเสิร์ตเนี่ยเขาจะมีที่เมื่อไหร่รู้ไหม
อือหือ
วันที่สิบห้ากรกฎาคม
อืม
ถ้าแกออกเสียงไม่ถูกแกจะออกเป็นกรกฎานะเธอ
แล้วจะออกต้องไงต้องออกถูก
กรกฎาคมออกให้เป๊ะให้เป๊ะ
ขอออกอย่าง ขอออกอีกอย่างหนึ่งแล้วกันกรักกับสิงหาโค
อะไร อ่า
ไม่ตลกไม่ตลกต่อเลย ต่อเลยต่อเลย
ที่ Impact Arena เมืองทองธานีอันนี้ไม่ได้ไม่ได้โปรโมทว่าไปอยู่ค่ายเดียวกันหรือว่าเป็นเด็กในสังกัดหรืออะไรนะแก
เป็นไงบ้าง อ่าอ่าอ่า
โอ้บอกคอนเสิร์ตเขาดีจริง
อีตามนี่แกเริ่มเหมือนกันทุกวันแล้วนะ คอนเสิร์ตชื่ออะไรจ๊ะ
บอยป๊อต
Once in a Lifetime
ครั้งหนึ่งในชีวิตของแคร์ที่แกจะแต่งหญิง
ว้าย ผ่านการเขาบอกว่า ดอท เอ อาร์ ของ Love Is ผู้เป็นตัวเอของวงการแฟชั่นทั้งหลายบอกว่าการเป็นเก้งกวางนี่เป็นการอุปทานหมู่
ใช่
คนเห็นว่าเป็นแล้วเป็นเทรนด์ขอเป็นบ้าง
และเพลงนี้ถูกเล่นในคอนเสิร์ตแน่นอนครับ
ว้าวว้าว
กระโปรงหนึ่งตัวนั้นชุดหนึ่งตัวนั้นหัวเราะร้องไห้ด้วยกันแต่ยังไม่ใส่ ฉันนั้นยังคงเก็บไว้ตู้จะเต็มแล้วอะไรก็เต็มแล้วภาพวันและคืนเหล่านั้นก็ยังคนอะไรเออไม่เคยเปลี่ยนไป
ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานความกล้าไม่เคยจะคิดทำแต่วันนี้
แค่เพียงในตอนนี้โตโตตึม ฉันนั้นค้นเสื้อผ้าที่อยู่ที่บ้านและไม่มีอะไรจะมาต้านทาน ความรู้สึก ทุกๆอย่างที่ฉันมี นับเป็นชุดผู้หญิงที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงกระโปรงสั้นๆ แต่จะอยู่ที่บนตัวฉัน ที่คอนเสิร์ตนี้ นี่คือดอท
คอนเสิร์ตนี้ก็จะมี
บอยดอท
บอยดอท อันนี้เป็น เอ อาร์ ของเราบอยดอท
เออาร์บอยดอท
บอยดอทนี่ก็จะ
ชุดที่ดีที่สุดใช่
หยิบทุกเพลงเลยที่ฮิต I Love the Night Life
แล้ววันนั้นนะ
Can't Take ว าย เอ็ม ซี เอ
เพลงนี้ของพี่บอย
I Will Survive
พี่บอยแต่งเพลงพวกนี้เพลงนี้ด้วยของมาชาของมาชาฮ่า ได้ยินเสียงเพลงอะ แต่งให้มาช่าด้วย
มีหมดเลยบอยดอสเนี่ยรับรองมีแน่
บอยดอนหมดเพลงอะไรอะ วาย เอ็ม ซี เอ นะปีนี้ก็มีมีแขกรับเชิญเยอะ
เพลงแรกหรือไม่เพลงแรกซิงเกิลหนึ่งชื่ออะไรแต่งหญิงเข้าอีกแล้ว
เพลงอะไร บ้าแกไม่เคยแต่งของพวกนี้ อ่า